เรื่องที่ผู้เล่าจะเล่าต่อไปนี้ เป็นเรื่องเกี่ยวกับพญานาค เรื่องที่หนึ่ง พญานาคมานิมนต์ไปฝั่งลาว ช่วงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ถึง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หลวงปู่ชอบได้เดินธุดงค์ในจังหวัดเลย ใกล้กับแม่น้ำโขง ท่านก็รำพึงในใจว่าอยากไปฝั่งลาว ปรากฏว่าในคืนนั้นได้นิมิตว่ามีชายหนุ่มคนหนึ่ง มาขอนิมนต์ท่านให้ข้ามไปฝั่งลาว แล้วท่านก็รับนิมนต์ ในเช้าวันต่อมาหลังจากเสร็จภัตกิจ หลวงปู่ก็มองหาเรือเพื่อข้ามฟากไปฝั่งลาว ปรากฏว่ามีเรือลำหนึ่งลอยมาจอดที่ท่า แล้วคนเรือก็ตะโกนนิมนต์ให้ท่านขึ้นเรือ พร้อมอาสาจะไปส่งท่านที่ฝั่งลาว เมื่อหลวงปู่ขึ้นฝั่งลาวได้อย่างปลอดภัย ก็เหลียวกลับมามองหาคนเรือเพื่อจะขอบใจและให้พรแก่เขา ทว่าสิ่งที่ท่านเห็นคือจระเข้ตัวใหญ่ หลวงปู่จึงทราบว่า นั่นก็คือพญานาคที่มานิมนต์ท่านในนิมิต หลวงปู่จึงได้แผ่เมตตาให้แก่พญานาคที่ช่วยให้ท่านเดินทางข้ามมาฝั่งลาวได้อย่างปลอดภัย อีกเรื่องหนึ่งเกิดขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ หลวงปู่ชอบท่านได้จำพรรษาอยู่ที่วัดห้วยน้ำริน อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ในครั้งนั้นท่านเห็นบรรดาศาสนิกชนมาถวายจังหันตามปกติ คนที่มาใส่บาตรส่วนใหญ่ก็จะคุ้นหน้าคุ้นตากันพอสมควร แต่ทว่ามีชายผู้หนึ่งที่ดูแปลกกว่าทุกคน ดูมีภูมิฐาน มีสง่าราศี และสำรวมกว่าคนทั่วไป ชายผู้นี้มีอาหารคาวหวานมาใส่บาตรทุกวัน จนกระทั่งวันหนึ่ง หลวงปู่ก็ได้เอ่ยถามชายคนนั้นว่า บ้านอยู่ที่ใด ชายคนนั้นก็ตอบยิ้มยิ้มว่าอยู่แถวนี้ แต่หลวงปู่ลองถามญาติโยมที่สนิทกัน ต่างก็บอกว่าไม่มีใครรู้จักชายคนนี้เลย เพราะฉะนั้นเมื่อท่านฉันเสร็จ และชายปริศนาได้กราบลาหลวงปู่ หลวงปู่จึงเดินตามไปดู เว้นระยะทางพอสมควร ก็ปรากฏว่าเขาเดินหายไปในสระน้ำหน้าวัดเสียแล้ว และก็อีกครั้งหนึ่งที่หลวงปู่ชอบได้ติดตามองค์ท่านหลวงปู่มั่นและคณะ ไปยังริมฝั่งแม่น้ำโขง และได้พักอยู่ในป่าใกล้หนองน้ำขนาดใหญ่ เหล่าพระสงฆ์ในคณะก็เตรียมตัวที่จะส่งน้ำ และตักน้ำมาใช้สอย แต่ทว่าหลวงปู่ชอบกลับสังเกตว่า บรรยากาศรอบๆน้ำดูเงียบผิดปกติ เมื่อหลวงปู่ชอบพิจารณาดูแล้วจึงทราบว่าเหล่าพญานาควายร้าย ได้พ่นพิษใส่ไว้ องค์ท่านหลวงปู่ชอบ จึงรีบตักเตือนเหล่าพระสงฆ์ไม่ให้ใช้น้ำในหนองน้ำแห่งนี้ จากนั้นท่านจึงเรียนให้หลวงปู่มั่นทราบ แล้วพระทั้งหมด ก็พากันแผ่เมตตาให้แก่เหล่านาคผู้มีมิจฉาทิฏฐิ ไม่เลื่อมใสในพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ ปรากฏว่าเหล่านาคทั้งหลายได้เกรงกลัวต่อบาปกรรม จึงพากันมาถอนพิษที่พวกตนได้พ่นไว้ และหันมานับถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในที่สุด สิ่งเหล่านี้เปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีได้เพราะเมตตาธรรมโดยแท้ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด หลวงปู่ชอบฐานสโมพระอริยเจ้าแห่งวัดป่าสัมมานุสรณ์ ท่านได้พักอยู่ที่วัดป่าบ้านม่วงไข่จังหวัดเลย ในช่วงนั้นองค์ท่านกำลังเร่งสร้างที่พักและศาลาในวัด ที่แห่งนี้ไม่มีแหล่งน้ำ พระเณรต้องเดินลงเขาไปตักน้ำที่ร่องซับน้ำซึ่งอยู่ทางด้านหลังของวัด ในคืนหนึ่งขณะที่หลวงปู่ชอบกำลังสวดมนต์ไหว้พระ ท่านก็ได้ยินเสียงคนร้องโหวกเวก ตอนแรกหลวงปู่นึกว่าเป็นเสียงชาวบ้าน เมื่อองค์หลวงปู่ท่านพิจารณาแล้วก็ทราบความว่าเป็นกองทัพพญานาคที่กำลังจะออกรบ หลวงปู่จึงถามแม่ทัพเหล่าพญานาคว่าจะไปรบกับใคร ฝ่ายพญานาคก็ตอบว่าไปรบกับพญานาคแม่น้ำโขง หลวงปู่ชอบพยายามขอบิณฑบาตให้เลิกทัพ แต่ก็ไม่เป็นผล และในที่สุดเมื่อพญานาคฝ่ายภูเขาแพ้พญานาคฝ่ายแม่น้ำโขง หลวงปู่ก็ขอบิณฑบาตให้ทั้งสองฝ่ายเลิกทัพอีกครั้ง การรบครั้งนี้จึงเป็นอันเลิกลากัน แพ้ชนะกันแค่นี้พอแล้ว อย่าได้ทำอันตรายกันไปมากกว่านี้เลย มันจะเป็นบาปเป็นกรรมจองจำกันไป ไม่มีที่สิ้นสุด และก็มีอีกเรื่องหนึ่งเมื่อครั้งสมัยพุทธกาล ก็คือเรื่องราวของ พระโมคคัลลานะ ปราบพญานันโทปนันทนาคราช พญานาคถือเป็นเดรัจฉานชั้นสูงที่มีปัญญาในการเข้าใจพระธรรม พญานาคหลายตนก็ได้ปรากฏชื่อในฐานะที่เป็นผู้เลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา เช่น มุจจารินนาคราช มณิอักขินาคราช พญานาคบางตนก็มีมิจฉาทิฏฐิ แต่หากได้รับการสั่งสอนจากพระผู้ทรงคุณธรรม ก็ย่อมหันมาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ในสมัยพุทธกาลได้มีพญานันโทปนันทนาคราช ซึ่งเป็นนาคที่มีมิจฉาทิฏฐิ คิดว่าตนมีฤทธิ์มากจึงไม่เกรงกลัวใคร วันหนึ่งพระพุทธเจ้า ทรงแผ่ข่ายพระญาณเพื่อจะตรวจดูว่า ผู้ใดสมควรแก่การไปโปรดบ้าง องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเห็นพญานันโทปนันทนาคราช อยู่ในข่ายพระญาณ พระองค์จึงได้เสด็จไปสวรรค์ชั้นดาวดึงส์พร้อมด้วยพระภิกษุห้าร้อยรูปเพื่อไปโปรดพญานาคตนนี้ พระผู้เป็นเจ้าได้พาเหล่าภิกษุเหาะผ่านที่ซึ่งนันโทปนันทนาคราชอยู่ ทำให้นันโทปนันทนาคราชโกรธมาก เพราะไม่พอใจที่เหล่าพระ ได้เอาฝุ่นที่เท้ามาโปรยใส่ศีรษะของตน จึงได้ขัดขวางเหล่าพระภิกษุสงฆ์ ไม่ให้ไปไหนต่อ พระพุทธองค์ จึงทรงให้พระมหาโมคคัลลานะปราบพญานันโทปนันทนาคราช พระมหาโมคคัลลานะจึงแปลงกายเป็นพญานาคที่ใหญ่กว่านันโทปนันทนาคราช เอาขนดวางรอบนันโทปนันทนาคราช แล้วกดเข้ากับเขาสิเนรุ ฝ่ายพญานาคจึงพ่นไฟใส่พระมหาโมคคัลลานะ แต่ก็สู้ไม่ได้ จึงขอให้พระมหาโมคคัลลานะคืนรูปเป็นพระภิกษุ พระมหาโมคคัลลานะจึงกลับสู่รูปเดิมแล้วเดินเข้าไปในหูขวา แล้วเดินทะลุออกทางหูซ้ายของพญานาค จากนั้นก็เดินเข้าไปทางจมูกขวาทะลุออกรูจมูกซ้ายของพญานาค แล้วพอพญานาคอ้าปาก พระมหาโมคคัลลานะ ก็เดินเข้าไปในปากแล้วเดินจงกรมอยู่ในท้องของพญานาค พญานันโทปนันทนาคราชจึงรอจังหวะที่พระมหาโมคคัลลานะจะเดินออกจากปากเพื่อที่พญานาคจะได้เคี้ยวท่านกิน จึงแสร้งขอร้องให้พระมหาโมคคัลลานะออกมา ปรากฏว่า เมื่อพระมหาโมคคัลลานะออกมาจากตัวของพญานาค พญานาคก็พ่นไฟใส่ จากจมูกใส่พระมหาโมคคัลลานะ แต่ไฟก็ไม่สามารถทำอะไรท่านได้แม้แต่น้อย สุดท้ายพระมหาโมคคัลลานะได้แปลงกายเป็นครุฑ ไล่ติดตามพญานาค จนในที่สุดพญานาคก็ยอมแพ้และยอมรับนับถือพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะในที่สุด นันโทปนันทพุทธคัง วิพุทธัง มหิทธิง ปุตเตนะเถระพุทธเคนะ ธัมมาปะยันโต อิทธุปะเทสวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเมชยมังคลานิ แปลว่า เมื่อนันโทปนันทนาคราชผู้หลงผิด แผ่อิทธิฤทธิ์ใหญ่ พระจอมมุนีโปรดให้พระเถระพุทธบุตรผู้ประเสริฐไปปราบ ทรงชนะด้วยการแสดงอิทธิฤทธิ์ ด้วยพระเดชนั้น ขอชัยมงคลจงมีแก่ข้าพเจ้า การทรมานนันโทปนันทนาคราชนั้นเป็นการกระทำที่มีเจตนา ให้พญานาคคลายทิฏฐิมานะ เพื่อให้ยอมรับที่พึ่งอันประเสริฐ เชกเช่นหลวงปู่ชอบได้ใช้เมตตาธรรมให้พญานาคผู้เห็นผิด ละคลายความเห็นผิดได้นั่นเอง